Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มี จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องครีเอทีฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ blockchain และ cryptocurrency อยู่ด้วยครับ หากเพื่อนๆเรียนจบคอร์ส ทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับ พิเศษสุด สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ bitdroid ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที 50%อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวbitdroidกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับแอดโคมันยองจากเพจ bitdroid เช่นเคย โอเคนะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าหลังจาก BTC เนี่ยมีการขึ้นมาอย่างรุนแรงเมื่อคืนนี้จนถึงปิดแท่งเมื่อเช้านะครับผม ตอนนี้เนี่ยราคาของ BTC ก็ดูเหมือนกำลังจะย่อลงเล็กน้อยนะครับ ถ้าดูจาก time frame 1 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณก็คือมันดูจะทรงๆ และเริ่มที่จะไม่ทำ higher high แล้วและทำ lower low นะครับผม และคำถามนะครับก็คือการที่มันไม่ทำ higher high แล้วเนี่ย มันดูเป็นผลเสียไหม มันดูมีผลกระทบอะไรไหมสำหรับ BTC ในตอนนี้นะครับผม แอดก็จะนำเรื่องที่แอดได้โพสต์ไปเมื่อตอนบ่ายๆเนี่ยมาหยิบยกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับในคลิปวันนี้นะครับผมก็เริ่มจากนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าราคามันย่อลงเล็กน้อยแล้วค่อนข้างที่จะ sideway นะครับแล้วไม่มีการทำ higher high รวมถึงทำ lower low ด้วยนะครับสำหรับ time frame 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงก็ตามนะครับผมแต่นะครับ เพื่อนๆต้องทราบก่อนนะครับว่าการขึ้นมาของ BTC เทรนตรงนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมที่แอดวงไว้นะครับ volume ที่มันเข้ามา มันสูงขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับผมและเป็น volume ที่เข้ามาในตลาด spot นะครับผม indicator ที่แอดจะนำมาหยิบยกให้เพื่อนเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Open Interest ของ BTC นะครับผมซึ่งจะเป็นตัวบอกว่า volume ที่มีการเปิดสัญญาค้างไว้ในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยปัจจุบันมีสภาพการเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผม ในเบื้องต้นนั้นนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการขึ้นมาของรอบนี้นะครับผม Open Interest เนี่ยลดลงเรื่อยๆครับ ตรงนี้แปลว่าอะไร มันแปลว่าการเปิดสัญญาค้างไว้ในตลาดฟิวเจอร์ตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆครับ หรือก็คือมันบอกเป็นนัยว่าการเก็งกำไรในระยะสั้นตอนนี้เนี่ยมันเริ่มลดลงแล้วนะครับ หรือการเล่น leverage สูงๆในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยมันเริ่มลดลงแล้ว สวนทางกับ volume ของตลาด spot นะครับที่สูงขึ้น ก็แปลว่านักลงทุนที่เน้นเก็บของระยะยาวและไม่ได้เข้ามาเพื่อซิ่งเพียงอย่างเดียวเนี่ยเริ่มเอาเงินไหลกลับเข้าไปใน BTC แล้วนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับราคาของ BTC ในระยะยาวนะครับผมเพราะว่านะครับการลดลงของการเล่นเก็งกำไรบนตลาดฟิวเจอร์ก็จะเป็นการลดโอกาสและความเสี่ยงที่จะเกิด domino effect เวลาราคาเหวี่ยงอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆได้เจอมาในตลาดก่อนหน้านี้นะครับว่ามีการที่เขามีสิ่งที่เขาเรียกกันว่าการล้าง long และการล้าง short นะครับผมซึ่งตรงนั้นน่ะมันเกิดขึ้นและส่งผลกับราคา BTC อย่างรุนแรงก็เพราะว่ามีการ leverage ที่สูงจน เวลามีใครสักคนเนี่ยที่มีเงินหนาๆนะครับนักลงทุนรายใหญ่ๆเนี่ยขายลงมาแล้วมันมีผลกระทบต่อราคา BTC จะ 0.5% 1% หรือ 2% ก็ว่ากันไปนะครับผมการขายตรงนั้นบนตลาด spot เนี่ยมันก็เลยไปส่งผลกับ ราคาของ Bitcoin ในตลาดฟิวเจอร์นะครับผมและยิ่งส่งผลรุนแรงเข้าไปอีกสำหรับคนที่เล่นตลาดฟิวเจอร์และเล่นด้วย leverage สูงๆถูกไหมครับในเมื่อ margin ของพวกเขาเนี่ยมันมีไม่มากพอมันก็จะโดนบังคับปิดสัญญาไปโดยปริยายและจากการโดนปิดสัญญาตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะครับผมสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บตัว ByBT นะครับผมว่าการโดน liquidation หรือการโดนบังคับปิดสัญญาในแต่ละครั้งเนี่ย มันรุนแรงมากแค่ไหนนะครับปริมาณเงินที่หายไปเนี่ยมันมากแค่ไหนนะครับผมเพื่อนสามารถไปเช็คได้จากเว็บไซต์นั้นโดยเดี๋ยวแอดจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็แปลว่าความเสี่ยงจากการเก็งกำไรตรงนี้ในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยที่จะมาส่งผลกระทบต่อราคา BTC อย่างรุนแรงเนี่ยมันลดลงแล้วนะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเป็นผลดีในระยะยาวนะครับแต่ หลังจาก ราคา BTC ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งมันก็ต้องมีการพักตัวบ้างถูกไหมครับการพักตัวตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเริ่มกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะลงกลับไปอย่างรุนแรงหรือเปล่าถูกไหมครับซึ่งแนวรับและแนวต้านเนี่ยจริงๆแอดก็มีโพสต์ไว้แล้วรวมถึงคลิปเมื่อวานแอดก็ได้บอกไว้แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นวันนี้แทนที่เราจะไปดูแนวรับแนวต้านตรงนี้นะครับแอดก็จะพาไปดูถึงเหตุผลเลยดีกว่าว่าทำไมนะครับ BTC ถึงย่อลงมาเล็กน้อยในวันนี้นะครับผมและยังไม่สามารถทำ higher high ไปต่อได้นะครับผมสิ่งนั้นมันไม่ยากเลยครับผมเพราะว่าเงินมันไหลกลับไปสู่ altcoin นั่นเองนะครับขออนุญาตลบ indicator ทิ้ง เพื่อนๆก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า BTC dominance นะครับหรืออย่างที่แอดได้บอกไปหลายๆคลิปแล้วนะครับว่ามันก็คือ อัตราส่วนการถือครองระหว่าง Bitcoin กับ Altcoin ที่เหลือในตลาดนะครับผมรวมถึง Stablecoin ด้วย ดังนั้นถ้าอัตราส่วนตรงนี้มันมีค่าสูงขึ้น ก็แปลว่า ราคาหรือ Market Cap ของ BTC นะครับผมมันมีมูลค่าสูงขึ้นในอัตราที่มากกว่า การเพิ่มหรือลดของ altcoin ตัวอื่นๆในตลาดนั่นเองนะครับผมดังนั้นมันจะเห็นว่าเทรนนะครับ จากจุดตรงนี้นะครับผมจุดกลับตัววันที่ 3 ตุลาคมจนถึงจุดนี้นะครับวันที่ 7 ตุลาคมตอน 10 โมงนะครับผม เทรนตรงนี้เป็นขาขึ้นของ BTC Dominant เงินไหลเข้า BTC หรือ Bitcoin นะครับผมในขณะที่หลังจาก 10 โมงเป็นต้นมานะครับ ราคา BTC ก็ย่อลงนะครับผมเดี๋ยวไปดูจากนี้ก็ได้นะครับว่ามันย่อลงจริงไหมนะครับ อ่ะ เมื่อกี้แอดบอกว่า 10 โมงถูกไหมครับ อ่ะจากแท่งนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคามันเริ่มย่อลงเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ซึ่งสอดคล้องกับตัว BTC Dominance ตัวนี้ที่ย่อตัวลงเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้แปลได้โดยตรงเลยว่าเงินมันไม่ได้ไหลออกไปไหนครับ มันไหลไปสู่ altcoin นั่นเองนะครับผม แค่นี้เลยครับเหตุผลสำหรับการย่อลงของ BTC ในวันนี้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยถูกไหมครับ เพราะการย่อลงของ BTC และเงินมันไหลออกไปเพื่อเข้าสู่ altcoin ตัวอื่นเนี่ย มันก็น่าจะสมใจเพื่อนๆแล้ว เพราะว่าการที่เงินไหลกลับไปสู่ altcoin เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว altcoin เนี่ย มันก็จะได้เปอร์เซ็นต์กำไรที่สูงกว่าการที่ถือ bitcoin ไว้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคา bitcoin ย่อลงในระยะสั้นของช่วงนี้นั่นเองนะครับผมก็สั้นๆง่ายๆแค่นี้เลยครับว่ามันไหลไปสู่ altcoin ที่นี่นะครับ ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเราก็ไปดูตัวใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่น ethereum หรือ ETH นะครับ โดยแอดจะดูระหว่างเป็นอัตราส่วนระหว่าง Market Cap ของ ETH ส่วนด้วย BTC นะครับผม เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วนะครับผมอย่างที่เห็นเลยนะครับ เพิ่งจะ rebound เมื่อตอน 10 โมงเป๊ะๆนะครับผมตรงนี้ก็บอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าเงินไหลออกจาก BTC กลับมาเข้า ethereum ส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับผม ไม่ชัดไปกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับจาก 0.4 นะครับขึ้นมาเป็น 0.41 ตรงนี้นะครับถึงแม้มันจะดูไม่ได้มากมายอะไรแค่ 0.01 นะครับผมแต่ถ้าไปเทียบดูเป็นเปอร์เซ็นต์ market ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เป็นตัวเลข market cap เนี่ยมันก็สูงพอสมควรแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าการ rebound ตรงนี้นะครับก็ยังไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่า ETH จะกลับไปสู่ช่วงขาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับจนกว่าตัว ETH คู่ BTC Market Cap ตัวเนี้ยมันจะสามารถกลับไปทำ higher high เมื่อเทียบกับส่วนแนวต้านเดิมได้ถูกไหมครับ ซึ่งก็คือแถวแถวนี้เป็นอย่างต่ำนะครับ ก็คืออย่างน้อยๆ ควรจะ rebound จนทะลุ 0.45 กลับมาให้ได้ก่อนนะครับ ให้เล่นเหนือ 0.45 นะครับ รวมถึงแนวต้านตรงนี้อีกที่หนึ่งที่ 0.47 และสุดท้ายนะครับ ก็คือแถวๆ 0.49 จนถึง 0.50 ที่ต้อง Ethereum เนี่ยต้องทำการ break ขึ้นไปให้ได้นะครับผม ซึ่งถ้า break ได้ตรงนี้แปลว่าอะไร มันแปลว่า Ethereum จะมี market cap ครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของ Bitcoin นั่นเองนะครับผมที่ 0.5 นะครับ Ethereum จะมี Market Cap เป็นครึ่งหนึ่งของ Bitcoin และถ้าสูงไปกว่านั้นก็แปลว่า Ethereum ก็จะมี Market Cap ที่เข้าใกล้ Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลกับราคาของ Ethereum ได้โดยตรงนั่นเองนะครับผม และถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับ ตรงนี้แอดน่าจะเคยดูไว้ให้แล้วนะครับ ดู time frame weekly นะครับผม มันค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับว่าตัวคู่ ETH BTC Market Cap ตรงเนี้ยมันกำลังทำ pattern ที่เรียกว่า Cup and Handle ถูกไหมครับ ซึ่ง pattern ตรงเนี้ยแอดก็ได้พูดถึงมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะมันเป็น cup ที่ใหญ่มากถูกไหมครับ มันเป็น cup ของ time frame weekly ที่เป็น cup มาตั้งแต่ช่วงนี้ครับ ถ้าจะนับตั้งแต่ตรงนี้นะที่เป็นขาลงมานะครับ ก็คือตั้งแต่ 29 มกราคมของปี 2018 จนมันสามารถสร้าง cup ตรงนี้จบได้นะครับ อาจจะเป็นตรงนี้นะครับ ที่ตอนแรกเราคิดว่าเป็นตรงนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นตรงนี้ด้วยนะครับผม เอางี้ดีกันเอาอย่างนี้แล้วกันก็คือ cup ใหญ่ตรงนี้ปรากฏว่ามันมาสร้าง cup เล็กตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง cup เล็กตรงนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับตัว handle ของ cup ใหญ่นะครับ cup เล็ก cup ใหญ่แอดพูดถึงอะไรวะเนี่ยประมาณนี้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนเป็น cup ที่เกิดขึ้นอีกรอบและกำลังจะสร้าง handle หรือก็คือตัวหูจับนะครับเล็กๆอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งหูจับเล็กๆตรงนี้มันก็อาจจะกลายเป็นถือว่าเป็นหูจับของตัวใหญ่ของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของ cup ใหญ่ตรงนี้ได้นะครับผมเนี่ยตรงนี้มันเหมือนมันกำลังสร้าง handle อยู่ถูกไหมครับจริงๆแล้วตอนแรกแอดมองว่ามันควรจะย่อลงไปลึกกว่านี้นะครับจากตั้งแต่แท่งเนี้ยเนี่ยมันควรจะสร้าง handle เป็นอะไรตรงนี้นะครับผมอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าพอมันสร้างปุ๊บเนี่ยมัน break ขึ้นกลับไปได้ก่อนนะครับเนื่องจากอาจจะเป็นข่าวดีเรื่อง EIP อะไรต่างๆที่เข้ามา เข้ามาในช่วงเดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับผมส่งผลให้มัน break กลับขึ้นไปได้ เพียงแต่ว่านะครับผมปัจจุบันนะครับหลังจากมีการย่อลงมาเนื่องจากเงินไหลกลับเข้าสู่ Bitcoin นะครับผมส่งผลให้มันเกิด cup อีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันกำลังสร้าง handle อีกรอบหนึ่งและมันกำลังจะ rebound กลับขึ้นไป เนื่องจาก time frame daily ของเราหรือ time frame ที่เล็กกว่าตรงนี้นะครับบ่งบอกให้เราเห็นแล้วนะครับว่ามันกำลัง rebound กลับขึ้นไปนั่นเองนะครับผมและอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าแนวต้านต่างๆที่แอดได้บอกไปนะครับ ไอตัว ethereum คู่ BTC เนี่ยจำเป็นที่จะต้องผ่านมันให้ได้ก่อนนะครับผมถึงจะมองว่าไอตัว handle เล็กๆ ตรงนี้มันจบลงนะครับผมก็คือ 0.45 0.47 และสุดท้ายก็คือที่ 0.49 จนถึง 0.5 โดยประมาณนะครับผมประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าแนวโน้มตอนนี้ก็เริ่มกลับตัวแล้วนะครับผมโอเค ตัวแรกก็ผ่านไปนะครับสำหรับตัว ethereum เราก็เห็นได้ชัดแล้วว่าเงินมันไหลกลับเข้าไปนะครับผมทีนี้นะครับเราก็ไปดูตัวถัดมาที่เป็นอันดับ 3 อย่างเช่น BNB นะครับผม เราจะไม่ดู Market Cap นะครับอันนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะ เราจะไปดูคู่เหรียญเลยเป็น BNB ส่วน BTC นะครับผม เมื่อก็จะเห็นนะครับว่าภาพเดียวกันเลยครับ เงินไหลเข้าสู่ altcoin ตัวใหญ่ๆนะครับผมเห็นไหมมัน rebound กลับขึ้นไปเลยอย่างที่เห็นนะครับผมเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับ ทีนี้นะครับก็ไปดูตัว indicator ที่แอดได้บอกมาเมื่อกี้ เอ้ที่แอดได้เคยได้บอกมาเมื่อคลิปที่เรามานะครับว่าเป็น indicator ที่แอดใช้เวลาจะดูว่า altcoin ตัวนี้น่าเล่นหรือยังนะครับก็คือเส้น moving average 200 บน time frame 4 ชั่วโมงนะครับผม จะบอกว่าตัว BNB ตัวนี้ยังไม่ถึงจุดที่น่าเข้าซื้อนะครับผมเพราะว่าถึงมันจะเริ่ม rebound ขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงจุด ที่มัน break เส้น moving average 200 ตรงนี้นะครับผมอย่างที่ได้บอกไปก็คือเราควรที่จะ break และเล่นยืนเหนือให้ได้ก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยราคามันถึงจะขึ้นไปได้ยาวๆ อย่างเช่นช่วงนี้นะครับผมจะเป็นในรูปแบบประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ใครจะซื้อเพื่อถือยาวสามารถซื้อได้นะครับแอร์ไม่ขัดนะครับเพราะว่าเราก็จะได้ราคาที่ดีพอสมควร แต่ถ้าใครจะเล่นเก็งกำไรตัวใหญ่ๆตัวระยะสั้นพวกนี้ยังไม่แนะนำจนกว่ามันจะ break เส้นสีส้มตรงนี้นะครับผมรวมถึง ETH เมื่อกี้ด้วยแอดเชื่อว่ายังไม่ break เช่นกันนะครับผมเนี่ยและอยู่ต่ำกว่า BNB ด้วยนะครับผมมันก็จะเห็นนะครับว่ายังไม่มีการ break เลยของ ETH ในช่วงที่ผ่านมาตรงนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวใหญ่ๆรวมถึงแอดเชื่อว่า ADA ซึ่งเป็นตัวถัดมาก็ยังเช่นกันอย่างที่เห็นนะครับแต่ก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็เริ่ม rebound กลับมาแล้วเช่นกันนะครับตัว Market Cap สูงๆใหญ่ๆเนี่ย ถูกเงินไหลออกจาก BTC มาเข้ากันหมดเลยนะครับผมซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเฮ้ยเราอาจจะใกล้ถึง altcoin season แล้วก็เป็นได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ altcoin season index มันก็ยังโดนลดระดับลงไปและปัจจุบันยังอยู่ที่แถวๆระดับ 40 จนถึงประมาณ 45 โดยประมาณแถวๆนี้นะครับผมอยู่ใน range นี้อยู่ซึ่งมันก็ยังขึ้นไปไม่ถึง 75 สักทีนะครับผมเพราะว่านี่แหละเงินมันเพิ่งเริ่มไหลกลับเข้าไปเองนะครับเราอาจจะได้เห็น การ rebound กลับของ Altcoin Season Index รวมถึงพวก BTC โดไอตัวพวกที่เป็น Altcoin คู่กับ BTC ทั้งหลายนะครับผมในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้รวมถึงวันที่เหลือของเดือนนี้ด้วยนะครับตามมุมมองของแอดนะครับผมดังนั้นก็รอติดตามชมกันไว้ให้ดีๆนะครับผมและก็ต้องบอกว่าสัญญาณกลับตัวมันมาแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะกลับตัวไปได้สูงถึงแค่ไหนนั้น เราก็ต้องมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆ นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมตัวเล็กๆตัวอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆเอาไปดูกันเองได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันเยอะไปหมดแอดไม่รู้จะจับตัวไหนไปดูแอดก็เลยหยิบมาแค่ขอหยิบมาแค่ 3 อันดับแรกของ Market Cap ให้เพื่อนๆเห็นละกันว่าปัจจุบันระยะยาวน่าซื้อแต่การเก็งกำไรระยะสั้นยังไม่ควรเข้า เพราะมันยังไม่ break เส้น moving average 200 เส้นสีส้มตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ และสำหรับคนที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับก็กดให้แอดด้วยและอย่าลืมนะครับผมโอเคครับ คลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน และขอจากลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ